มาตรการโควิดเดี๋ยวผู้ใหญ่จะมาเล่าให้ฟังว่าทำกันยังไงนะคะในมุมใน
ประเมินผล งานคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของจังหวัดปราจีนบุรีที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้มีเกียรติกระผม นายชนาธิป โคกมณีครับนายอำเภอบ้านสร้าง ในนามของส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอบ้านสร้าง มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งและขอต้อนรับท่านคณะกรรมการ ที่มาตรวจติดตามประเมินผลงานผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมของหมู่บ้านบางปลาร้าหมู่ที่สี่ แนะนำ หัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็
ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะและทีมงานของ ท่าน ผู้ใหญ่อารีโพทองท่านนะคะดิฉันนางสาวจุฑามาศบัวเผื่อนจากจังหวัดปราจีนบุรีแนะนำนะคะคณะกรรมการนะคะในวันนี้นะคะกรรมการค่ะ ท่านที่เจ็ดนะคะท่านเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีกหนึ่งท่านนะคะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเลขานุการในการพิจารณาคัดเลือกในวันนี้ค่ะ
อำเภอ บ้านสร้างนะครับท่านชนาธิปโคกมณี ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับของอำเภอบ้านสร้างหลายท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่าน กำนันพื้นที่นะกับ ท่านกำนันบุญทรง นะครับ นะครับ โดยคำสั่งท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านวรพันธ์สุวรรณนุช ก็มอบหมาย ส่วนราชการต่างๆนะครับที่ มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวข้องกับ การประกอบอาชีพนะครับการใช้ชีวิตการพัฒนาพื้นที่ในเขตหมู่บ้านตำบล นะครับมาร่วมกัน ประเมินผลงานการปฏิบัตินะครับรวมถึง ผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่ มีความเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีความรอบรู้ บุรีที่อยู่ในพื้นที่นะครับทำงานสัมผัสใกล้ชิดกับ ฝ่ายปกครอง ท่านกำนันที่บ้านมานานรู้นะครับว่างานในหน้าที่เนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับใครมีผลงานเยี่ยมยอดที่สุด ครับก็ส่งเข้าร่วมแข่งขันใน ในระดับจังหวัดครับอันนี้คือเกียรติยศศักดิ์ศรีความภาคภูมิใจที่กำนันเรียกว่าเนี่ยโอ้โห เดินมาคนหนึ่งกระเป๋าเขาสังเกตที่กระเป๋านะครับต้องบอกกล่าวต่อให้ ผู้คนทั่วไปได้พบได้รู้ได้อายุ บ้านผู้ใหญ่ส่งตอนนั้นยังเป็นผู้ใหญ่เลยกินประจำเลย นะครับก็เห็นกันอยู่แล้วว่าทำงานอย่างไร ส่วนราชการต่างๆนะครับในอำเภอเห็นในระดับจังหวัดพบเห็น นะครับ
อาจารย์ว่า
มีความเป็นอยู่ที่ดี ไม่มีความยากจน เพราะทุกคนมีอาชีพมีรายได้ที่สามารถเลี้ยงตนและครอบครัวได้ อาชีพหลักที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนมากที่สุดคือทำการประมง เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปลา และยังมีกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำในชุมชน หากมีคนในชุมชนมีปัญหาว่างงาน ทางชุมชนเองก็จะมีกลุ่มอาชีพรับรอง ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เมื่อทุกคนมีงานทำ ไม่มีการมั่วสุม จึงทำให้ชุมชนของเราไม่มีปัญหาอาชญากรรมกับนโยบายของกระทรวงมหาดไทยในเรื่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขค่ะ ดิฉันจึงนำมาเป็นอุดมการณ์ในการทำงานในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน
นะครับท่าน พี่น้องประชาชนผู้นำท้องถิ่นผู้นำองค์กรต่างๆนะครับ
แปรรูป
หรือว่ากำนันไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นหรือ
ปลา
กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ตามแล้วก็อธิบายไหมขั้นตอนเราอธิบาย
แทน
เยอะทีเดียวที่
เพื่อที่มันจะได้เค็มเข้าไปสม่ำเสมอ
งานคัดเลือกผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่อยู่ไป
แล้วนำเสนอว่า
กุ้งแห้งส่วนใหญ่มันมีแต่กุ้งทะเลนะนี่มันกุ้งอะไรเนี่ย
ทำงาน ก็ได้มี เพียงน้องบอกสอน
เราได้ชิมว่าเรา
เพื่อความรู้ตาจากหน่วยงานต่างๆก็ขอขอบคุณ
ใช่ไหม เออพอได้ถ้าได้อย่างเงี้ยมันมันก็
ครับที่เราที่มีความเข้มแข็ง
ตรงนี้มันมีผมเห็นมันเจ๊งทุกรายอ่ะ
แม่คนอยากได้ทีเดียวนะครับ
ไก่ไก่แดงไก่หลวง
อบรมสั่งสอนกันมา โน้มนำเอาสิ่งที่เป็นร่องรอย